สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำบุญที่วัดภูยอดรวยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่มหาพาทัวร์นะครับ จะพาไปที่วัดภูยอดรวยอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างครบ เรียบร้อยเจอกันที่วัดป่าภูยอดรวยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว่าแล้วเราก็ออกเดินทางกันเลยนะครับ ก็จะผ่านโคราชนครราชสีมานี่เองนะครับ ก็ไปเรื่อยๆเข้าเส้น24เข้าทางสุรินทร์พ่อขับรถมาเพื่อนๆครับ เจอก้อนเมฆด้านบนเห็นไหมครับ เป็นเหมือนรูปพญานาค2องค์3องค์ พี่มหาดูแล้วก็ขนลุกไปเลย แล้วแต่ความเชื่อนะครับ จินตนาการดูนะครับ เนี่ยฮะ ด้านบนนะครับผม ตรงนี้จะเจอก่อนที่เราจะเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนที่เราไปก็พบค่ำแล้วเราก็นอนที่บน1คืนนะครับ ตอนเช้ามาเราก็พร้อมเดินทางไปที่วัดภูยอดรวยต่อเลยนะครับ ถนนหนทางที่เข้าไปก็ไม่ไกลมากจากเมืองอุบลนะครับเราก็เดินทางไปที่นะครับเพื่อนๆ
อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับตอนนี้ถึงทางเข้าวัดภูยอดรวยแล้ว
นี่ครับจะมีป้ายบอกวัดภูยอดรวยนะครับ เราก็เดินทางไปหนทางทางเข้านี่ก็ยังไม่มีปูนลาดนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ยังเป็นถนนแบบนี้อยู่ แต่เราก็ต้องสู้ครับ วันนี้เราเอารถตู้มา1คันเนี่ยจะมีป้ายบอกทางไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็จะมีหนทางก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง ผัดๆกันไปนะครับ นะฮะเพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับ จะได้นำเงินมาทำบุญสร้างถนนด้วยกัน เนี่ยบางที่ก็เป็นช่องแคบนะครับ ก็จะเจอรถสวนทางกันไปมาต้องจอดชะลอให้กันนะครับ ค่อยๆให้ความร่วมมือค่อยๆแบ่งปันน้ำใจกันไปนะครับ เพื่อมหาองค์ปู่พญานาคราชองค์ดำของเรา เราก็ต้องมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับ หลังจากที่หลุดมาตรงช่องนี้นะครับ ก็เดินทางต่ออีกนะฮะ ก็จะมีฝุ่นตลบบ้างนะครับ เพราะทางยังไม่มีลาดยางมะตอยนะครับผม ถ้าเป็นรถกระบะก็จะสะดวกนะ อันนี้ผมนำรถตู้มานะครับ ก็จะมีป้ายบอกทางไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ถึงทางประตูเข้าสู่บริเวณที่จะไปทางวัดภูยอดรวยแล้วนะครับ แล้วก็ขับกันมาเรื่อยๆ ก็จะเจอถนนที่เป็นลูกรังบ้าง มีทางแคบบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูฝนผมว่ามันก็จะค่อนข้างจะลื่นนิดนึงต้องระมัดระวังนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาถึงวัดภูยอดรวยนะครับนี่ครับวัดถึงแล้วนะครับภูยอดรวย ก่อนที่เราจะไปไหว้ปู่องค์ดำนะครับ เราก็จะนำจตุปัจจัย แล้วก็น้ำเปล่าที่เราเตรียมมาถวายหลวงพ่อวันนี้มีเทียนพรรษา มีอาสนะนะครับ มีธูปเทียนพรรษา มีน้ำจะมาถวายหลวงพ่อพระอาจารย์อุทัยนะครับ มาถึงทีมงานเราก็เตรียมขนน้ำลงนะฮะขนน้ำลงมาตั้งไว้ตรงนี้ แต่เราจะยกไปถวายได้แค่2แพ็คนะครับเพื่อนๆเราก็ถวายท่านพระอาจารย์อุทัยวันนี้มีเมตตาให้กับพวกเรามากนะครับ เดินทางมาจากไกลท่านก็รับนิมนต์เรา แล้วก็ถวายปัจจัยถวายผ้า เราไปกันเป็นคณะหลายท่านนะครับ มีคุณไมตรีนะครับ ที่อุบลต้อนรับด้วย1กระบะรถกระบะ1คันรถนะฮะที่พาเราเดินทางในวันนี้ เพื่อได้บรรทุกน้ำบรรทุกอุปกรณ์ต่างๆ มาถวาย ในช่วงวันเข้าพรรษานะครับ วันนี้โชคดีครับเจอพระอาจารย์พอดี ถ้าใครสนใจอยากมาอยากถามดูอาจารย์อยู่ไหมก็ติดต่อทางเพจวัดภูยอดรวยได้เลยนะครับก็จะมีเพจบริการพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย หลังจากเราถวายเสร็จก็มารับพรกับพระอาจารย์นะครับ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพี
หลังจากรับพรเสร็จแล้วเราก็เดินมาบูชาธูปเทียนทองถวาย องค์ปู่พญานาคราช วันนี้นะครับจะมีการบวงสรวงรำถวายหน้าองค์ปู่พญานาคราชองค์ดำศรีสิริจันทานาคราชนะครับ วันนี้มีคนโชคดีได้รับพรเขาก็จะจ้างนางรำมารำบวงสรวงตรงหน้าองค์ปู่องค์ดำพญางูใหญ่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะครับ พี่มหาก็บูชาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเดินทางเข้าไปดูความสวยงาม ความอลังการของกายขององค์ดำนะของปู่องค์ดำพญานาคราชองค์ดำนะเขาเรียกนะฮะ ชื่อว่าแสนสิริจันทานาคราช เนี่ยฮะที่ลำตัวตรงกลางลำตัวไปแล้วก็บอกตรงๆนะเพื่อนๆขนลุกมากเลยนะครับ มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นผมเห็นแต่ในทีวีนะเห็นแต่ในรูปวันนี้ได้ไปจริงแล้วมีความรู้สึกปิติจิตใจมาก โดยเฉพาะตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ผมมีความรู้สึกว่าเป็นการร่างกายนะกลางตัวขององค์พญานาคราชเรานะ จะมีความรู้สึกว่าร่มรื่นเย็นเข้าไปนะครับ มาถึงก็จุดธูปไหว้ขอพร กับองค์ปู่ เนี่ยด้านบนก็จะสวยงามมากๆวิธีการขอพรที่นี่นะครับเพื่อนๆมันจะมีลักษณะการขอพรอยู่3จุด ขอพรแต่ละอย่างขอไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าจะขออะไรต้องเพ่งจิตไปตรงไหนให้เพื่อนๆติดตามในคลิปที่2นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งนี่ฮะจะมีตรงหางขออะไรตรงหงอนสีแดงนี่ขอพรแบบไหนและตรงเพชรพญานาคราชเพชรนิลจินดาตรงวงกลมไว้นี่ขอแบบไหนติดตามคลิปที่2นะครับ ห้ามพลาดนะครับเพื่อนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะติดต่อดูคลิปที่2ได้เลยนะครับ